เมื่อเราสามารถแยบคายในรูปนามทุกขั้นตอนปั๊บเนี่ย เวลาความคิดการปรุงแต่งไม่ว่าดีไม่ว่าไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นชัด เมื่อเห็นชัดเราก็จะ แยกได้แล้วก็สลัดได้ไวแล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกได้ไว เพราะฉะนั้นตัวที่แก้ไขนี่ถึงแม้เราขาดครูบาอาจารย์ให้แยบคายเอาไว้ ในการให้แยบคายในรูปในนามนะ ไม่ว่าการพูดการทำการคิดเนี่ยให้แยบคาย ตัวแยบคายนี่เป็นตัวปัญญานะ เป็นเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา เพราะนั้นเรา จะแยบคายในในนามในความรู้ได้ก็ต้องแยบคายในรูปนามในรูปของการเคลื่อนไหว อะไรต่างๆเนี่ย เพราะนั้นคนที่มีพื้นฐานมาเป็นคนใจเย็นเป็นคนสงบเนี่ย คนนี้เขาจะมีพื้นฐานที่แยบคายแล้วก็ปฏิบัติไปได้ง่าย แต่คนที่ เร่าร้อนอารมณ์โฉงฉางนี่ค่อนข้างยากตรงนี้หน่อยก็ต้องมาฝึกมาฝึกตรงนี้มากเลย เพราะมาเป็นคนสะเพร่าคนร้อนคนไว คน เรียกว่า ร้อนอะว่างั้นเถอะ ก็จะมาฝึกตัวนี้ได้เนี่ยโอ้ใช้เวลาก็ก็คิดว่ายาก ถ้าสมมุติว่าไม่มีความพยายามจริงๆนะยาก แต่ก็เราเราเห็นในสิ่งนี้เป็นสิ่งสูงสุด จะยากขนาดไหนก็ยอม นะ เพราะถ้าหากเราได้เข้าใจสิ่งนี้เห็นสิ่งนี้แล้วเนี่ยชีวิตของเราปลอดภัย ทุกอย่างไม่ใช่ปลอดภัย จากชาตินี้ทุกชาติเราปลอดภัยหมดถ้ามีการเกิดอีก ถ้าไม่เกิดอีก หรือมันหมดจริงๆแล้วก็ อันนั้นก็เป็นอานิสงส์นะเราเห็นแก่จุดนั้น เพราะนั้นก็เรายอมทุกอย่างแก้ปัญหามันจะทุกข์ยากยังไง จะเสี่ยงยังไงก็ก็ทำเพื่อให้ สิ่งนี้ปรากฏชัดอยู่เสมอนะสิ่งที่เรียกว่าตัวปรมัตถ์เนี่ย เพราะนั้นในการปฏิบัติเวลาเราปฏิบัติเองที่บ้าน ไม่มีเพื่อนกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ก็ให้รู้ วิธีแก้นะถ้ามันคิด อะไรที่เรียกว่ามากๆคิดอะไรดีๆจนกระทั่งบางครั้งความคิดดีๆเนี่ยเราทนมันไม่ได้เลยนะมันมันบังคับเรามาก อยากให้ไปทำนั้นทำนั้นมันคิดออกมาเป็นเห็นเป็นโล่งเป็นทาง แล้วก็บางครั้งก็เกิดนิมิตอะไรแปลกๆที่เราจะทำให้เราสำคัญผิด คือเราสามารถเห็น นิมิตเพราะนั้นพวกอีกหนึ่งก็คือไปเห็นเนี่ยเรื่องเห็นนิมิต เรื่องเลขเรื่องเบอร์เรื่อง ญาณอะไรรู้ล่วงหน้าอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราหลง มันมันมันไปห้ามไม่ได้มันเป็นสภาวะเป็นธรรมชาติที่มันเกิดแต่เราต้องรู้ทันนะบอกว่า สิ่งนี้มันเกิดมาแล้วมันก็ดับแต่ถ้าพื้นฐานของรูปนามไม่เข้มแข็งนะมันเข้าไปหลงสิ่งนี้ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นปรารภความเพียรกำหนดรูปนามไว้เสมอๆมันจะผ่านบางคนก็ไม่เป็นเลยผ่านไปเลย เพราะว่าจิตไม่ค่อยห่างกายเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ขึ้นกับคุณสมบัติของจิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีสิ่งเหล่านี้มากมีนิมิตมีอะไรรู้ล่วงหน้ารู้อะไรแปลกๆมากๆเนี่ยหมายความคุณสมบัติจิตของเราดี แต่ถ้าหากว่าความหนักแน่นในรูปนามของเราไม่ดีพอมันจะทำให้เราหลง อ่าจะไม่หลงแต่ถ้าคุณสมบัติคือความแยบคายดีความหนักแน่นในรูปในนามชัดเจนเสมอ สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นคุณสมบัติที่จะช่วยให้เรารู้อะไรได้ลึกลงไปอีกนะใช้เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ได้ ดังนั้นเองก็ยังมีอะไรอีก เยอะทีเดียวที่เราจะต้องศึกษาแต่ว่าอย่าทิ้งตัวรูปนามปัจจุบันเนี่ย แล้วค่อย ไปเรื่อยๆนะ ดังนั้น ในการรีทรีตครั้งนี้ก็คิดว่าในกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างก็ สมบูรณ์นะก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เข้าใจได้อารมณ์กันดีแล้วก็ ใน การรีทรีตตัวเองที่บ้านอามาอยากจะให้ทำด้วยเพราะว่ามันเป็นผลของความก้าวหน้าอย่างลาสเวกัสมีโยมคนหนึ่งโยมสุมพรเนี่ย เขาทำเป็นประจำนะ มาปฏิบัติได้สัก ระยะหนึ่งพอมันได้อารมณ์ตรงนี้เนี่ยธรรมะที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยมันจะ ผลักดันในสิ่งที่ยึดติดออกไป เมื่อก่อนแกไม่สบายแก ก็ออกมาปฏิบัติลาการงานนะเงินเดือนตั้งสองสามพันเหรียญแกลาออกมาเลยมาปฏิบัติเอาปฏิบัติอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะขืนทำงานต่อไปในสุขภาพไม่ดีแล้วก็จะโอกาสที่จะมีปกติในการที่จะมาปฏิบัติให้เข้มแข็งก็ยากก็ละมาทำ อินชัวรันหรืออะไรได้ไม่ได้ไม่สำคัญนะเอาชีวิตไว้ก่อน เมื่อชีวิตเราเข้มแข็งแล้วเนี่ยเรื่องการดำรงชีวิตในส่วนอื่นไม่ยาก ดังนั้นเองในจุดนี้ก็เหมือนกันถ้าเรากลับไปบ้านเราไปอยู่ที่ตัวเองที่บ้าน ก็ ลองทำเหมือนกับมีพระพุทธเจ้าอยู่ให้นึกอยู่เสมอว่ามีครูบาอาจารย์และพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้เรา ถ้าหากเราไม่นึกภาพอย่างนั้นเสมอในกิเลสและความเคยชินของเราเนี่ยมันก็จะล่อไปทำตามที่มันเคยแต่ถ้าเรามีเออมีพระพุทธเจ้าอยู่นะมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้นะ เราก็ทำเหมือนกับเราเลยที่ที่เนี่ย เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เราต้องอยู่ใกล้ในสถานที่เนี่ยมันก็ช่วยเราให้เกิดความระมัดระวังแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีอะไรเกรงไม่มีอะไรระมัดระวังเนี่ยเราก็ต้องใช้อุบายวิธีนะว่า เราเห็นว่าภาคปฏิบัติ นะ นั้นเป็นการบูชาอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญเอาไว้นะ การบูชาอย่างสูงสุดคือการปฏิบัติบูชานะนั้นเมื่อใดเราลงมือปฏิบัตินั้นก็หมายความว่ามี พุทธเจ้าเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วแต่ที่เราจะทำด้วยความเคารพทำด้วยความเกรงใจทำด้วยความเข้าใจทำด้วยความระมัดระวัง มันก็จะเป็นอานิสงส์และความก้าวหน้าเกิดขึ้นตรงนั้น แต่ถ้าทำไปในลักษณะที่ทำเล่นบ้างจริงบ้างก็เป็นการ หลอกตัวเองมันก็ไม่ก้าวหน้านะ ไม่ก้าวหน้าในในจุดนั้นเพราะนั้นในสภาวะปฏิบัติเนี่ยการหลอกตัวเองซึ่งเป็นอุปสรรคค่อนข้างลึกซึ้งมากถ้าเราไม่แยบคายจริงๆเพราะเราอัตตาของเราเองมันหลายซับหลายซ้อนนะ ถ้าเราปัญญาไม่ละเอียดปานนี้จริงๆมันก็จะ มีอะไรที่ เขาใช้คำว่ามารนะ ในศัพท์พุทธศาสนาใช้คำว่ามารสิ่งเหล่านี้มันก็ติดตามตลอดมีพุทธถึงไหนก็มีมารตามถึงนั่น แต่ถ้า มารเนี่ยเหมือนตัวตรวจสอบ ถ้าไม่มีมารในการปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้าก็เหมือนกันนักเรียนในเรียนหนังสือไปถ้าไม่มีการสอบนะมันก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปชั้นไหนใช่ไหมต้องมีการตรวจสอบการปฏิบัติของเราก็มีอุปสรรคติดตามเรื่อยๆตัวอุปสรรคติดตามนั้นถ้าเรารู้เท่าทันเราก็จะขอบคุณมันว่ามันเป็นครูคอยตรวจสอบความก้าวหน้าของเราความคอยตรวจสอบความถูกต้องของเรา แต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันกลับกลายเป็นอุปสรรคเราก็เกิดเบื่อเกิดท้อเกิดขี้เกียจเกิดเหนื่อยเกิดท้อถอยแล้วก็ไม่ทำเลยนั่นก็มาร เพราะนั้นมารนี่มีเป็นสองลักษณะ สามลักษณะเลยสองนะ ถ้ามาระเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเราเป็นมารดาก็จะกลายเป็นตัวสนับสนุน และถ้ากลายเป็นมารยาทก็จะกลายเป็นตัวระมัดระวังมาจากรากศัพท์เดียวกันมาระนะ เอามาเอามา คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้ศัพท์ว่ามารกับมารดาคุณเป็นมารของลูกหรือเป็นมารดาของลูก ถ้าแม่เป็นมารของลูกก็คือไม่สั่งสอนลูกไม่อบรมลูก แล้วก็เลี้ยงลูกในทางที่ผิด ลูกคนนั้นก็จะไม่ก้าวหน้าพื้นฐานไม่ดีเพราะแม่ได้ฆ่าเรียบก็คือไม่สั่งสอนลูกไม่อบรมลูก แล้วก็เลี้ยงลูกในทางที่ผิด ลูกคนนั้นก็จะไม่ก้าวหน้าพื้นฐานไม่ดีเพราะแม่ได้ฆ่าเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าแม่คนไหนอบรมลูกสั่งสอนลูกฝึกฝนลูกในทางที่ถูกแม่คนนั้นก็เป็นมารดา เนี่ยศัพท์ต่างกันนิดเดียวนะฮะ แล้วก็กิริยาอาการก็รวมกันกิริยาการความเชื่อมั่นความอะไรต่างๆแสดงออกด้วยความเชื่อมั่น แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมะ ไอ้ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนั้นมันกลายเป็นมารของเราขัดขวาง ความก้าวหน้าของเรากลายเป็น ทิฏฐิกลายเป็นมานะแต่ถ้าหากเรามีธรรมเข้าไปมาร ตัวนั้นมันเป็นกลายเป็นมารยาท ใช่ไหมมาจากอันเดียวกัน มารยาท ความเชื่อมั่นก็จะมีเป็นพลังแห่งความสำเร็จได้สูงถ้ามีธรรมะความอ่อนน้อมถ่อมตนความเชื่อมั่นก็กลายเป็นมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะนั้นมารตัวนี้จึงเป็นได้สามระดับเป็นผู้ฆ่าก็ได้เป็นผู้สนับสนุนได้เป็นผู้ระมัดระวังรักษาเราก็ได้ นะแล้วแต่ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับมันถูกหรือไม่ถูกเท่านั้นนะ ดังนั้นก็ในส่วนนี้เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันถ้าไม่มีพุทธ ถ้าไม่มีมารพุทธก็ไม่มีเพราะนั้นประวัติของการผจญมารของพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นตัวอย่างให้เราได้ศึกษาแต่ในการผจญมารของพระพุทธเจ้าที่จะสำเร็จต้องมีคุณสมบัติสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือแม่ธรณี ใช่ไหมต้องผุดต้องมีแม่ธรณีประการที่สองแม่ธรณีต้องมีอะไรออกมาจากมวยผมด้วย ต้องมีน้ำถ้ามีแม่ธรณีเฉยๆถ้าไม่ไม่มีน้ำออกจากมวยผมนี่ก็เรียกว่าไม่สำเร็จเหมือนกันเหมือนกัน นั่นคือท่านทำเป็น เขาเรียกว่า symbolic นะฮะเป็นปริศนามันไม่ใช่จริงหรอกเพราะนั้นแม่ธรณีหมายถึงความอดทน อะไรเกิดขึ้นก็ตามอดทนไว้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันความอดทนนั้นมีขีดจำกัดถ้าสมมติว่าไม่มีปัญญาความอดทนก็จะถึงขีด จำกัดหมายความว่าทนต่อไปไม่ได้ละ ถ้าไม่ทำร้ายผู้อื่นก็ทำร้ายตัวเอง นะ แต่ถ้ามีแม่ธรณีบีบมวยผมในขณะที่เราอดทนก็ต้องคิดหาวิธีการแก้ไข ผ่อนคลาย ความตึงเครียดภายในตัวเองภายในผู้อื่นให้ให้ให้คลายลง นั่นก็คือตัวปัญญานะนั้นในความอดทนนี่เพื่อให้เกิดทำให้เกิดปัญญานะ เพราะนั้นตัวขันติ จึงตามมาด้วยคำว่าโสรจัก คำว่าโสรจักเป็นตัวปัญญาความเสงี่ยมงามนะ แต่ถ้าหากว่าคนที่ มีแต่ความอดทน แต่ขาดปัญญาก็คืออดทนเหมือนกันแต่ว่าทะมึงทึงอาการ ไม่ดูไม่ไม่งาม ก็ขาดโสรจักคือขาดปัญญาพอไปสักระยะหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นความเครียดความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทไป นั่นเองในในคุณธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยมันจะ มีตัวปัญญาเข้าไปเสริมทุกตัวอย่างคำว่าสติ ก็เป็นสติคำว่าสัมปชัญญะเป็นปัญญา ขันติ เป็นความอดทนโสรจักเป็นปัญญา ใช่ไหมฮิริ เป็นฮิริเอาปะโอตปะเป็นปัญญา กตัญญูเป็นการ สนองบุญคุณกตเวทีเป็นปัญญาเพราะฉะนั้นในในคุณธรรมแต่ละตัวเนี่ย จะมีตัวปัญญาล็อกเอาไว้แต่ในในนามของชื่ออื่นไม่ได้ชื่อปัญญาโดยตรงนะ เพราะฉะนั้นจะมีตัวปัญญาคุมท้ายทุกอย่างก็ว่า เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตัวอุเบกขานี่เป็นปัญญา นะโพชฌงค์เจ็ดตัวสุดท้าย สติ ธรรมวิริยะวิริยะปีติปัสสัทธิอุเบกขาอุเบกขาเป็นปัญญา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวปัญญาจะต้องคุมท้ายทุกๆเกือบทุกหมวดไปในทางพุทธเจ้าต้องต้องตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นแต่ว่าในนามอื่นในชื่ออื่นไม่ใช่ชื่อปัญญาโดยตรงนะ เพราะฉะนั้นในการ มรรคมีองค์แปดก็มันใช่ไหม ทุกสมุทัยนิโรธตัวมรรคก็คือตัวปัญญา ตัวมรรคคือตัวปัญญา ในการปฏิบัติเราก็ต้องพยายามใช้สองลักษณะนี้อะไรเกิดขึ้นก็อดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามใช้ ปัญญาแก้ไข ในการปฏิบัติเหมือนกันสมมติเรานั่งเงี้ยนั่งนานๆไปไง ปวดเมื่อยถ้าเราใช้อดทนอย่างเดียวเนี่ยมันมันทนไปไม่ไหว เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนต้อง แก้ไขไปแต่ถ้าสมมติเราจะลองใช้ปัญญาของตัวเองเอาปวดก็รู้ว่าปวดแล้วก็ดูว่าบริหารการปวดไป ก็แยกมันไปเรื่อยๆการปวดนี่เป็นอะไร เราปวดหรือใครปวดการปวดนี่เป็นรูปเป็นนามวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแจงมันไปเรื่อยๆใช้ปัญญาเข้าไป นานเข้านานเข้าจิตที่มันจะไปเสวยความปวดมันลืมว่ามันมาอยู่กับตัวธรรมวิจยะเสียคือวิจัยตัวปวดนะให้มันเป็น ย่อยเป็นตัวปัญญาขึ้นมาไอ้ตัวปวดที่มันกำลังปวดนี่ก็หมดความสำคัญไปเพราะเราเอามาย่อยมันก็ใช้คำว่าวิจยะธรรมวิจยะนะ ดังนั้นเองในจุดนี้อามาดูโอความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่หลากหลายลึกซึ้งจริงๆเราไม่รู้จะเกิดอีกภพกี่ภพกี่ชาตินะถ้าหากว่าจะทำให้ศึกษาเรื่องนี้ให้ดีเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราศึกษาเรื่องนี้ให้ดีเรื่อยๆไปมันก็จบภพจบชาติมันไปในตัวนะ ขอให้เรา มันขวนขวายศึกษาเอาไว้ แล้วก็ผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้นะ อย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ยมันจะไม่ขวนขวายกิจเรื่องอื่นแล้วมันมีงานอันเดียวเนี่ย งานที่จะสร้าง ตัว วิปัสสนาปัญญาให้เข้มแข็งขึ้นกับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสเราก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนไปงานเพื่อการดับทุกข์ งานเพื่อการสิ้นทุกข์เท่านั้น นะความจริงแล้วในสมัยที่เรายังไม่แจ่มแจ้งชัดเจนเรา plan ในหัวเราคิดจะทำอะไรเยอะแยะเลย เรื่องนั้นเรื่องนี้ plan เละยาวโอ้เราพอมาจับจุดที่นี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่จำเป็นแต่ตัวจำเป็นก็อยู่ปัจจุบันก็ศึกษาเรื่องนี้เรื่องอื่นเป็นเรื่องผลพลอยได้เป็นเรื่องทำทีหลังมันมันเป็นไปเองแต่เอาเรื่องที่มันปัจจุบันที่มันสุขมันทุกข์อยู่ปัจจุบันเนี่ยว่าปัจจุบันเนี่ยเรายัง จิตเราเป็นยังไงปกติไหมสบายไหมถ้าจิตเราไม่ปกติไม่สบายปัญญาไม่เกิดปัญญาจะเกิดเมื่อจิตปกติจิตสบายจิตสงบจิตเป็นกลางปัญญามันถึงจะเกิดนะ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องเอาไปปฏิบัติต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีนะ